ค่ะเราไปดูในเรื่องของการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่จังหวัดยโสธรค่ะ จังหวัดยโสธรค่ะเดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ตั้งทีมยุทธศาสตร์จังหวัดลุยปั้นลาบยโสธรและไฟตูมกาให้โกอินเตอร์ค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ระดับจังหวัดเพื่อร่วมกำหนดแนวทางขับเคลื่อนกิจกรรมและจัดทำแผนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากภาคีเครือข่ายภาคเอกชนและภาคประชาชนนะคะได้เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงซึ่งรัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์เร่งด่วนของชาติเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนสามารถใช้ทุนทางวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสร้างรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนค่ะโดยได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ระดับจังหวัดในส่วนของจังหวัดยโสธรได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการจำนวนสามสิบเก้าคนค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการค่ะ
โดยในที่ประชุมค่ะได้มีการระดมความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนเพื่อกำหนดซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรผลักดันประเพณีจุดไฟตูมกาซึ่งถือเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกในช่วงออกพรรษาให้มีการพัฒนาให้เกิดสีสันมีกลิ่นหอมและกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดังระดับประเทศรวมไปถึงส่งเสริมอาหารพื้นถิ่นและอาหารซิกเนเจอร์ของจังหวัดยโสธรไม่ว่าจะเป็นลาบยโส กบพ่นไฟข้าวหอมมะลิอินทรีย์ไก่ย่างบ้านแคนนะคะปลาส้มแตงโมและก็ลูกชิ้นกุดชุมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมเคยชิมเมนูไหนกันบ้างคะไม่ว่าจะเป็นปลาส้มแตงโมและลูกชิ้นกุดชุม มีรสชาติยังไงนะก็สามารถแจ้งมาได้ที่เพจ เอ็น บี ที ภาคอีสานกันบ้างค่ะ
โอ้ยแต่แก้วเคยชิมนะพี่ย่าอร่อยมาก
นะคะเป็นรสชาติไงคะ
อืมมัน
เมนูไหนคะน้องแก้ว
ปลาส้มค่ะปลาส้มขึ้นชื่อมากเลยอร่อยนะคะ
ปลาส้มกุดชุมยโสธรนะคะต้องไปชิมให้ได้ค่ะ
ค่ะ